เลยล่ะ มันคือเยลลี่ลูกตา นี่มันสำหรับฉันเท่านั้นนะ หันหน้าหนีไปเลย อย่าแม้แต่จะมอง ไม่มีใครได้สักชิ้นแน่นอน แต่แท่งนี้จะทำยังไงล่ะ ฉันใช้ตะเกียบไม่เป็นเลยนะสิ ก็ได้แต่ฉันจะลองดู แบบนี้ ค่อยๆค่อยๆ อีกนิดเดียว โอ้เกือบได้แล้ว ไม่ ฉันทำไม่ได้อะงั้นฉันช่วยเองนะ โอ้เธอนี่ใจดีจริงๆเลย ใช่แน่นอนฉันรักเธอ ช่วยป้อนเยลลี่ให้ฉันหน่อยนะ มันเยี่ยมมาก หวานและอร่อยยิ่งขึ้นไปอีกละ
I love you.
ใช่ลูบฉันด้วยเจ้าหญิงของฉัน นี่เท็ดตื่นได้แล้วเธอกำลังทำอะไรนะ ดูเหมือนว่าเราจะเปิดเผยความลับของเท็ดแล้วล่ะ เอาเตียบของเธอไปได้แล้ว มาดูดีกว่าว่าฉันจะได้อะไร โอ้ไม่นะ มันคือแมลงสาบที่น่ากลัว ฉันจะเสียสติไปแล้ว แนนซี่ลุกขึ้นมาสิ ฉันจะช่วยเธอเอง ยังไงเธอก็ต้องกินนะ แต่พวกมันสกปรกและน่าขยะแขยงบางทีเนี่ยอาจจะช่วยได้นะ แน่นอนเป็นไปไม่ได้ที่จะช่วยได้ ฉันต้องกินแมลงสาบจริงๆเหรอ ไม่อยากเชื่อว่าฉันจะกินมันจริงๆนะ ฉันจะอ้วกแล้วอะเป็นอาหารที่แย่ที่สุดจริงๆด้วย นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย รีบเปิดตู้เซฟของเธอได้แล้วแอนนี่ ฉันจะเปิดมันเดี๋ยวนี้ล่ะ เอาเลย โอ๊ย